ที่พอเวลามานัดเจอเพื่อนกลุ่มใหญ่เนี่ยด้วยวัยของเราแล้วอะบางคนเขาก็แต่งงานมีครอบครัวเนอะบางคนก็ไม่ได้แต่งอะไรก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่ อยู่ในบทสนทนาคือ เฮ้ยพอวัยเนี้ยไอคนที่มันดูแลตัวเองไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือดูแลสุขภาพผิวตัวเองอะไรเงี้ยเขาก็ยังสามารถคงความดูดีไว้ได้อยู่ในขณะ ที่คนที่เขาไม่ได้ดูแลหรือเขาไม่ได้ว่างที่จะดูแล มันคือถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนทรงพังอ่ะคือมันไปเลยอ่ะ สวัสดีครับชื่อกิรติปัญญาวุฒิไกรนะครับชื่อเล่นชื่อวอนครับ
โอเค ตอนนี้มีปัญหาผิวอะไรบ้างครับ
ตอนนี้มีปัญหาผิวอะไรบ้าง จริงๆก็เริ่มรู้สึกสังเกตปัญหาได้หลายอย่างเหมือนกันนะเพราะด้วยวัยของผมเองเนี่ยคือปีนี้ผมกำลังจะ38แล้ว
อ่า
แล้วสังเกตได้ว่าหน้าความกระชับอะมันหายไปคือเรารู้สึกได้ว่าช่วงล่างอะมันเคลื่อน ลงมา
อ่า
แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย มันห้อยลง
อ่า
ซึ่งเราเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นการห้อยเพราะว่าเดิมทีผมเข้าใจว่าผมอ้วนหรือเปล่ามันเป็นไขมันหรือเปล่า
อ่า
ทีเนี้ยเราก็ออกกำลังกายเป็นคนออกกำลังกายเยอะมาก
อืม
ก็ออกแล้วไปวัดเปอร์เซ็นต์ fat เปอร์เซ็นต์ fat มันก็ไม่ได้สูงนะทำไมมันยังมีแล้วมาคุยกับเพื่อนทีหลังถึงรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ fat ตรงนี้มันไม่น่าจะเป็น fat แล้วมันน่าจะเป็นเรื่อง ความหย่อนคล้อยของผิวตามวัยมากกว่า
อืม
คือส่วนหนึ่งเนี่ย ก็ได้ยินเพื่อนเขาก็พูดมาพักหนึ่งแล้วเนาะเขาบอกว่าจริงๆวัยเรา ถ้าหากว่าเราอยากให้ผิวหน้ามันดูสุขภาพดีเนี่ยบางทีเราควรจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อรักษาให้มันยืดเรียกยืดอายุ ให้นานที่สุดให้มันอยู่ในสภาพที่แบบโอเคดูดีให้นานที่สุดมันก็ควรจะต้องเริ่มทำอะไรบ้าง ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือมองว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยจะดูแลผิวไม่ค่อยใช้เวลาในการดูแลผิวเท่าไหร่คือ อาบน้ำเสร็จอย่างเงี้ยเวลาเราอาบน้ำสบู่ก็ไม่ใช้ครีมก็ไม่ทาไม่อะไรทั้งสิ้นเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากได้อะไรที่มันง่ายๆจัดการง่ายๆก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์มากกว่า
อ่า ครับแล้วทำไมเลือกที่เนี่ยครับ pongsakclinic
อุ้ยจะทำหน้ามันก็ต้องเลือกที่ มีชื่อเสียงแล้วก็ต้องไว้ใจได้ป่ะครับ
อ่า
ถูกไหมเพราะว่าแบบถ้าเกิดทำพลาดขึ้นมาผมแบกหน้าในสภาพที่แบบพังๆไปเจอคนผมทำไม่ได้นะ <laughs> มันก็ต้องแบบว่าเวลาเราจะเลือกคลินิกเราก็ต้องเลือกคลินิกที่มีชื่อเสียงก่อนอันดับแรกเลยต้องมีชื่อเสียงแล้วก็ไว้ใจได้ แล้วสำคัญคือด้วยความที่เพื่อนแนะนำมาด้วยแหละเพื่อนเขาทำแล้วเขาแนะนำมาผมก็โอเค ก็ต้องที่นี่
ก็ที่นี่อืม
ถ้าสนใจอยากทำก็ไม่ต้องรอ add ไลน์มาที่ pongsakclinic ได้เลยเหมือนอย่างที่ผมเนี่ยผมสนใจผม add เข้ามาถามปุ๊บ staff ก็ให้ข้อมูลที่จำเป็นทุกอย่างตอบคำถามทุกอย่างที่ผมสงสัย นะครับแล้ว add ไลน์เข้ามาแล้วก็พิมพ์รหัส ULT001 นะครับเพื่อ ขอรับข้อมูลเกี่ยวกับการทำ Ulthera ที่ pongsakclinic ได้เลย